อนุโมทนาสาธุค่ะท่านวินิจบุตรบุญปั้น ผู้เดินมรรคในระดับชั้นอเนญชาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้อาการทางจิตของท่านเป็นไงบ้างคะ
อาการทางจิต งดงามในเบื้องต้น
ค่ะสาธุ
ค่ะ ก็ดับผัสสะไปค่ะ ดับไปอะค่ะ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
สาธุ
ระหว่างดับผัสสะอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็มีจิตส่งออกไป
สาธุ
แม่ก็ขึ้นเขาลงเขา แผ่เมตตา แล้วก็ดับผัสสะไป
ท่านแม่อยู่ฌานที่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ
มีความฟุ้งจากนิวรณ์ห้า มีไหมคะมีฟุ้งใช่ไหม
ใช่มีฟุ้ง
ฟุ้งจิตส่งออก
ออกไป ระหว่างเดินมรรค เราจะ เดินมรรคเพื่อจะให้ได้
สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม
เดินทางไปครึ่งชั่วโมง ค่ะ จะไปให้ได้ครึ่งชั่วโมงในระหว่างที่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ก็ฟุ้งไปนะคะ
เนี่ยก็ยังอยู่ในฌานที่หนึ่งเนาะ
มันเรียบร้อย ที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วทำยังไงเอ่ย
ระดับ ขึ้นเขาลงเขา แต่เมตตาไปค่ะ ฟุ้งไปก็ขึ้นเขาลงเขาแต่เมตตาไปอะค่ะ
ก็อยู่อย่างนี้
ค่ะนี่แหละ
อยู่อย่างนี้ไปเจออย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้ไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดับผัสสะไป ดับไปเพื่อให้ มัน
แล้วเขา
ให้อกุศล ให้
จัดการกับนิวรณ์ห้าเนาะ
ค่ะ
องค์ไหนล่ะคะวันนี้
นิวรณ์ห้าก็ มัน
ลังเลสงสัย
อุทธัจจะ
ฟุ้งไปเฉย
อุทธัจจะวิจิกิจฉา
ฟุ้งไป มีจิตหดหู่ไหม
มี
ค่ะ
มีค่ะ มีจิตหดหู่
แสดงว่าวันนี้ดับผัสสะมาดีหรือเปล่า
ไม่ดีอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่า ยุ่งงาน
ไม่ค่อยสบายด้วยใช่ไหมคะ
การงาน ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะ
แล้วก็ ยุ่งกับการงาน ข้างนอกอ่ะ จะยุ่งดับผัสสะก็ มันน้อยไปหน่อย
ไม่ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะมันไม่เคยสอนแล้ว
พอเรามานั่งสมาธิเราก็รู้เลยใช่ไหมคะ ว่าเราฟุ้งเนาะ
ใช่
ค่ะ
มันก็มีอาการ ไม่ราบรื่น ค่ะ
แล้วไงต่อคะ
ก็
ก็วนอยู่
พยายามรวบรวม ค่ะรวบรวม ดับปัสสะดับดับดับไปอะค่ะ ดับให้มันแข็งแกร่งขึ้น
สาธุ
ค่ะ ก็ เมื่อ จิต หายฟุ้งแล้วก็
จนสงบแล้วนะ
ค่ะ
สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมแล้วนะใช้เวลานานไหมเนี่ยคะ
ค่ะ ค่ะ ดับแล้ว
ใช้เวลานานไหม
ก็ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนี่อยู่ปฐมฌานตลอด
แล้วก็ ค่ะ
อ่
ค่ะอยู่ปฐมฌานอยู่
ค่ะ สาธุ
ก็ดับให้หายอะค่ะ
สาธุค่ะ
ดับ สงัดให้มันสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมอะค่ะ
สงัดแล้วนะ
เมื่อสงัดไปแล้ว
สงัดไปแล้ว
ก็
หมดเวลาหรือยัง
ย่างอ่ะ เพิ่งจะ เข้า งดงามใน
เอาไม่ใช่เคลียร์พื้นที่นะหมดเวลาแล้วใช่ไหม
อยาก เกิดพื้นที่หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วก็ไปน้อมกราบพระองค์ ใช่ไหม
ค่ะ
ไปน้อมกราบพระองค์ ทำตาม7ขั้นตอน
ค่ะ
เรียบร้อย
น้อมกราบพระองค์เรียบร้อยแล้วก็
ทำตาม7ขั้นตอนหรือยัง
ทำตาม7ขั้นตอนแล้วค่ะ
แล้วนะคะ นี่ก็
ค่ะ
ถ้าก็ยังอยู่ชั้นที่1ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ทรงอยู่ชั้นที่1อันนี้ก็งดงาม ในท่ามกลางก็เริ่มเดินมรรคตั้งแต่ เริ่มเลยค่ะ ทำไงคะ
เริ่มเดินมรรค
ตั้งแต่
เข้
เข้าปฐมฌานเลยเนาะ
าปฐมฌานแล้วสงัด
ดับภาษะ
จากอกุศล
ดับภาษะต่อไป
จากปัจจัย ก็ดับไปแล้ว
ดับดับดับไป
ดับไปก็ไป เพื่อให้จิตสงบนะคะ
สงบแล้วใช่ไหมคะ
สงบไป
สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมแล้วใช่ไหมคะ
สงบ ค่ะ
แล้วเป็นไงคะพอสงัดแล้ว
สงัดแล้วก็ รู้สึกมันเบาๆ
เบากายเบาจิตแล้วนะคะ
เบาๆแล้วค่ะ
เบากายเบาจิตเพราะว่าเราคล่องปากขึ้นใจเนาะ แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ เริ่มสงบระงับประณีตแล้วนะเป็นธรรมชาติ
สงบไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีวิตกมีวิจารมีปิติสุขอยู่เนาะ ใช่ไหมคะ
มีอยู่
ปิวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา
ค่ะมีอยู่ยัง มีวิตกวิจาร
สาธุ
ค่ะ
ก็เข้าสู่ ชั้นที่สอง
ดับผัสสะไปให้ สงบ สงัด เพื่อดับ ให้วิตกวิจารสงบไปนะคะ
มีความมีวิตกวิจารเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ มีอยู่
มีอยู่ก็ดับผัสสะ
แล้วก็ ดับวิจาร ดับให
ต่อเนื่องไปเลยนะ
้สงบ ให้สงบจากวิตกวิจารนะคะ
วิตกวิจาร
หายไป
สงบไปแล้วนะ
ค่ะ
สงบไป
สงบไปแล้ว
สงบไปทีนี้ พอเขาสงบแล้วเราข้างในเป็นยังไงเราผ่องใสหรือยัง
สงบแล้วก็ จิตมันก็ รู้สึกว่า ใสๆขึ้น
ผ่องใสแล้วนะ ผ่องใส
ใสขึ้น
ค่ะพอผ่องใส เรา บรรลุทุติยฌานแล้วก็มีความผ่องใส อยู่ในภายในนะแล้วยังมีอะไรอีกมีปิติมีสุขใช่ไหมคะ มีปิติมีสุข
มีสมาธิ สมาธิ
เกิดจากที่ เกิดจากสมาธิเกิดจากที่เราเดินมรรคเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พอสงบไปแล้วทำไงต่อ เนี่ย
สงบไปแล้วก็
มีเวทนาเข้ามายัง มีเวทนามีเวทนา
มีเวทนาน้อย มีอยู่น้อยแต่ไม่เคยรู้สึกอะไรอ่ะ
มีอยู่ อ๋อค่ะ
ไม่ได้ใส่ใจอ่ะเรื่องเวทนาเนี่ย
สาธุ แต่ก็รู้นะว่ามีนะ ใช่ไหมคะ
มีอยู่ค่ะ
มีอยู่
มีอยู่มันธรรมดาของมัน
สาธุเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ ก็ ดับปัสสาวะของแม่ไปเรื่อยๆ ดับไปค่ะ
สาธุ
จ
เข้าสู่สามแล้วเข้าสู่ชั้นที่สามแล้วใช่ไหมคะ
น ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ดับไป เรื่อยๆไปอ่ะ เมื่อ ใจสงบ จิตสงบดี
เจออาการชาฤาษีหรือยัง
ตอนนี้ก็ ดับประสาทไปอ่ะ ก็ จิตผ่องใสอยู่
อ๋อ
แล้ว มันก็มีอาการแบบ มัน
เป็นยังไง
ไม่เจออะไรอ่ะ จิตมันเฉยๆ
ไม่ไปซ้ายไปขวาไม่ไปหน้าไปหลังเลยใช่ไหมหรือยังไง
ดับไป
นิ่ง
มันเฉยๆ ไม่ง่วงไม่อะไรเฉยๆ
ไม่เอา
ก็อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่
มีอาการเฉยๆ ดับประสาทไป
เฉยๆแล้วดับผัสสะช้าลงหรือเปล่าคะ
ช้าช้า ก็จิตมันก็ยัง คงที่อยู่
แต่มันเหมือนมันไม่ไปไหนเลยใช่ไหม
ก็ยังเฉย ค่ะมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ จะฌานฤาษีอะไรก็ นึกไม่ออก
ก็นี่แหละฌานฤาษีแหละเขาไม่ไปไหนแล้ว นิ่งอยู่งั้นน่ะแหละใช่ไหมคะ
ค่ะดับประสาทไปดับประสาทไป
แล้วไปอัญเชิญสายประจาสมุติบาทหรือเปล่าคะเจออาการแบบนี้
ก็อัญเชิญอยู่ค่ะอัญเชิญอยู่ อัญเชิญอติจจสมุปบาท
แล้วไปเห็นวิญญาณเคลื่อนที่องค์ธรรมไหนคะ
ก็ท่อง มันรู้สึก ไม่ค่อยจะชัด
ไม่ชัด และไม่ชัด แต่ก็เห็น ตรงไหนเอ่ยพอจำได้ไหม
เห็นอยู่ไม่ชัดอยู่ มัน
ประมาณไหนคะ
กับใครกับว่า ประมาณอยู่ ต้นๆอ่ะ
อ๋อ
ตรงเวทนาภาษาเวทนาเนี่ยค่ะ
อ๋อภาษาเวทนาแล้วทำไงต่อคะ
มันไม่ชัด แต่แล้วก็ดับภาษาไป
แต่ก็เห็น แหละใช่ไหม
ค่ะ
ก็ดับภาษาขึ้นเขาลงเขาเนาะ
ค่ะ ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็อัญเชิญอีก
สาธุ
อัญเชิญไป
อัญเชิญไปกี่เที่ยวคะ
อัญเชิญไปสัก 3-4 เที่ยวอะค่ะ
อ๋อ อัญเชิญแล้วโล่งไหมคะ
อัญเชิญไป แล้วก็โล่ง
อ๋อโล่งแล้วนะ
เชิญแล้วก็โล่งไปแล้วก็
โล่งแล้วชาลิสีหายไปยัง
ดับภาษา อันถือก็หายไปแล้ว
หายไปแล้วนะคะ
เฉยๆอยู่ค่ะ
ปิติดับไปแล้วนะ ถ้ากับปิติดับไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ปิติดับไปแล้วละสุขละทุกข์ไปแล้วนะ
ก็ ก็
ที่
เฉยๆไปแล้ว
เฉยๆก็เข้าสู่อุเบกขาแล้วใช่ไหม
เฉยขาค่ะ
อยู่อุเบกขาแล้วนะคะ แล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีสติสัมปชัญญะนะ
ทุก ค่ะ สุขทุกข์อะไรก็ยังไม่มีมันเฉยๆเข้าอุเบกขาค่ะ
ไม่มีแล้ว อยู่กับอุเบกขาแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็เข้าสู่ฌานที่สี่ยังคะบรรลุสามแล้วนะปิติดับไปแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะเข้าสู่ฌานที่สี่เป็นไงบ้างคะ เดินมรรคยังไงต่อ
ก็อยู่ฌานที่สี่ก็
ดับผัสสะหรือเปล่า
จะ มัดดับผัสสะ ดับจังเลยดับอยู่นั่นแหละ ดับจนสติตั้งมั่น
สาธุ
ตั้งมั่น
จะจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นเป็นยังไง
ค่ะ
มีจิตส่งออกไหม
ไม่มี
มีฌานฤาษีเข้ามาอีกไหม
ตอนนี้ ไม่มีแล้วค่ะ
เท่ากับอุเบกขาทำให้สติเราบริสุทธิ์หรือยัง
ฌานฤาษี
ลมหายใจละเอียดขึ้นไหมคะตรงนั้น
มีอยู่ค่ะ ลมหายใจอยู่
สาธุ
แต่ว่าก็ นิ่งๆเฉยๆ เบาๆไป
เบาๆนะคะ ตรงนี้เท่ากับเราทรงอยู่ในฌานที่สี่แล้วนะคะทรงอยู่นะนี่ก็
ค่ะ มีอาการอย่างเงี้ยเบาๆ ค่ะ
เราไปน้อมพระสูตรหรือยังคะตรงนี้
ตรงนี้ก็ดับภาษาไปนะคะ จิตก็ตั้งมั่นเฉยๆอยู่แล้วก็
จิตตั้งมั่นอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักแล้วยัง
ตั้งมั่นเฉยๆ อยู่ค่ะอยู่เสาเกินเสาหลักจิตนิ่งไม่ไปไหนแล้ว ดับภาษา
จิตตั้งมั่นแล้วนะคะตั้งมั่นดีแล้วนะ
ค่ะ ดีแล้วก็ไปน้อม
ไป
พระสูตรน้อมสัมมาสมาธิ
สาธุ
ที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐนะคะ
สาธุ
น้อมยถาภูตญาณทัศนะสมาธิ
สาธุค่ะ
น้อมวิโมกขสูตรนะคะ
สาธุ เราเดินมรรคยังไง
และวันนี้
แล้ว น้อมแล้วยังทรงอยู่ในฌานที่สี่หรือเปล่าคะ
ต้องอยู่ในฌานที่สี่ค่ะ
ทรงฌานที่สี่แล้ววันนี้เดินมรรคยังไงคะวิโมกขสูตร
จะวิโมกขสูตร อนุโลมปฏิโลมเสร็จแล้ว แม่ก็
สาธุ
ห้อง วิโมกข์ ข้อหนึ่ง ผู้มีรูป ย่อมเห็นรูปทั้งหลาย เป็นวิโมกข์
สาธุ
ประการที่หนึ่ง คนหนึ่งมีรูปสัญญาในภายใน ย่อมเห็นรูป สัญญาในย่อมเห็นรูปทั้งหลายในภายนอก
สาธุ
คนที่ น้ำใจ บัวงาม เป็นวิโมกข์ประการที่สามแม่ก็หยุดนะคะ
หยุดหยุด
ที่ลูกบอกให้แม่หยุดเนี่ยก็ลองหยุดดู
หยุด หยุดแล้วมีอาการเป็นไงบ้างคะ
หยุด นิ่งค่ะไม่ไปไหน
มีกระวนกระวายกระสับกระส่ายอะไรไหมคะ
นี่ค่ะไม่มีเลยนิ่งเงียบ
ไม่มีนะ อ๋อ
ค่ะนิ่งเงียบ
นิ่งเงียบเลยนะอยู่ทรงอยู่ฌานที่สี่นะคะ
เนี่ย ค่ะนิ่งเงียบ
สงบระงับ สงบระงับดีนะคะ
ค่ะ
สงบระงับประณีตเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนทุรนทุราย
ค่ะ นิ่งเงียบเฉยๆค่ะ
มีเวทนาเข้ามาไหม
ค่ะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
จิตตั้งมั่นอยู่ตลอดเลยนะ
ค่ะ
พอนี้พอหยุดแล้วรู้แล้ว
และค่ะ
เราไม่กระวนกระวายอะไร แล้วไปต่อยังไงคะ
แล้วแม่ก็ไปต่อ อากาสานัญจายตนะ อากาศไม่มีที่สุด วิญญาณัญจายตนะ
นี่เป็นวิโมกข์ข้อที่เท่าไหร่
จิตโมกข้อที่สี่ วิญญาณัญจายตนะ
ก็ไปข้อสี่แล้วนะค่ะ
วิญญาณไม่มีที่สุด นี่เป็น วิโมกข์ ข้อที่ห้า อะไรหยุดค่ะ
หยุดแล้วเป็นไงดู
หยุดไปห้าหยุดดู
ดูเป็นไง
นิ่งเงียบเลย
นิ่ง
นิ่งเงียบเลย
นิ่งจิตตั้งมั่นมากเลยใช่ไหมคะ
นิ่ง ค่ะนิ่งเงียบเฉยเลย
อ่า อ่า
ค่ะไม่ไปไหน
ค่ะ สาธุ เนี่ยก็
หยุดเสร็จแล้ว
แล้วไงต่อ
หยุดเสร็จแล้วก็ ไปอีก อากินจัญญายตนะ ไม่มีอะไรหน่อยหนึ่ง ที่เป็นวิโมกข์ประการที่หก เนวสัญญานาสัญญายตนะ ที่เป็นวิโมกข์ประการที่เจ็ด แม่ก็หยุดนะคะ
ค่ะ
หยุด หยุด
สาธุ
เงียบหยุด เฉยเลย
หยุดก็ตั้งมั่นมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ ไปทางไหน
สาธุ
นิ่งเงียบ เสร็จแล้วแม่ก็ย้อนอีก เนวสัญญานาสัญญายตนะ ที่เป็นวิโมกข์ประการที่เจ็ด อากินจัญญายตนะ ที่เป็นไม่มีอะไรหน่อยหนึ่งที่เป็นวิโมกข์ประการ ที่หก แล้วก็หยุดค่ะ
สาธุ แล้วเป็นไงคะ
หยุดนิ่งอีก
ก็นิ่งนะ
นิ่ง
สาธุ ท่านแม่ก็ไปฝึกตรงนี้แหละค่ะนะคะ <laughs> ไปเดินมรรคตรงนี้นะคะ
ค่ะ แม่ก็ แม่ค่ะแม่ก็นิ่งนิ่งนิ่ง
ก็เริ่มสนุกแล้วสิ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ต้อง
นิ่งจ้ะ
ใช้กำลังเรี่ยวแรงหน่อยเนาะ ก็ สั่งสมไป แล้วก็จะเป็น
แล้วนิ่งดีจังอะลูกนะ
ใช่ใช่เพราะทรงฌานอยู่
ตอนนี้นิ่งจัง
ทรงฌานที่สี่อยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ นิ่ง ไปจนตลอดนะคะ
อ้าวสาธุ นั่นแหละอันนี้ก็ทำอย่างนี้แหละค่ะให้หยุดไปจนชำนาญก่อนนะหยุดตรงไหนก็ได้
ค่ะ
นะคะหยุดแล้วก็ดู
ค่ะ
นะว่าเกิดอะไร
ค่ะ
นะคะหยุดแล้วก็ดู
ค่ะ
ทรงอยู่ในฌานที่สี่นะคะ
หยุดแล้วดู หยุดแล้วดูนิ่งเฉยเลย
สาธุสาธุเก่งมาก
เฉยแล้วก็เฉยแล้วก็ต่อ
ค่ะ
ไปสองข้อ
สาธุ
หยุดนิ่ง ต่อไปอีกค่ะ
ค่ะ
ก็หยุดอยู่เนี่ยค่ะลูก
สาธุนี่แหละค่ะก็ทำอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วจน งดงามในเบื้องปลายเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะงานในเรื่องไป จนหมดเวลาแล้วล่ะค่ะ
จนหมดเวลาแล้วทำยังไงต่อคะ ถอนออกจากสมาธิเหรอ
หมดเวลาแล้วก็จากสมาธิแม่ก็ อยู่ในฌานที่สี่นะคะ
สาธุ
จตุตฌานนะคะ
สาธุค่ะ
ถอยออกมา ตติยฌานค่ะ
กำหนดเนาะกำหนดตติยฌาน
กำหนด ตติยฌาน
อะไรอีกคะ
ค่ะกำหนดทุติยฌาน
สาธุ
กำหนดปฐมฌาน
สาธุ
แล้วก็ มาแผ่เมตตาค่ะ
สาธุค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วแม่ก็
ถูกต้อง แล้วออกมาอยู่กับปัจจุบันเป็นไงคะโล่งโปร่งสบายเบาไหม
สบายสบายเบาค่ะ
เบากายเบาจิตนะคะ
แล้วก็แม่ก็ดับต่อไป
ก็ ดับผัสสะต่อไปเนาะ
ค่ะ
สาธุเนี่ยค่ะ แม่ก็
ตอนนี้แม่เพิ่งเรียนรู้ใหม่
สาธุ
ทั้งถอยฌาน ทั้งหยุด
สาธุหลังจากที่เราอนุโลมปฏิโลมแล้วนะเราก็มาหยุด
ค่ะ
แล้วก็มาหยุดดู นะคะ
ค่ะหยุดดู
หยุดตรงไหนก็
หยุดดู
หยุด ตรงไหนก็ได้นะแล้วก็หยุดดู
หยุดดู ค่ะ
ว่าจิตเราเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ หยุดนิ่งดีจังเลยลูก
สาธุ
หยุดนิ่ง ค่ะ โอ้ แปลกนะลูก
เก่งแล้ว
แปลกวันนี้แปลกมาก
<laughs> เนื่องจากเราก็สั่งสมมาดีนะอินทรีย์ห้าพละห้านะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ หนูแม่ว่า ฌาน1 2 3ของแม่เนี่ย แม่ยัง ตอบลูกไม่ค่อยชัดไม่ค่อยถนัด
อ๋อก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
มันก็แม่ไม่คล่องแม่ลูก
ค่อยเป็นค่อยไป
เพราะไม่ค่อยคล่อง
อ้าวไม่เป็นไร
แม่ไม่ค่อยคล่อง
ไม่เป็นไรค่ะต้องค่อยๆเป็นค่อยไป
ฌาน 1 2 3
ค่อยเป็นค่อยไป
แม่คล่อง
นะแต่เราก็
ค่ะ
รู้ว่า ชั้นที่หนึ่งเนี่ย
ก็รู้นะคะ รู้
รู้แต่พูดไม่ค่อยถูกใช่ไหม
ปฐมฌาน ค่ะ พูดไม่ถูก
ค่อยๆไว้พูดไปเดี๋ยว
ค่ะ ฌาน
ค่อยๆรู้อาการไป
ที่สองก็ สงบ
นะคะ
วิตกวิจารก็สงบฌานที่สอง ฌานที่สามก็ ไม่อยู่อุเบกขา
ใช่ก็
เสวยสุขที่นามกาย
แต่ยังไงก็เราก็ต้องเจอชาฤาษีนะ
อุเบกขา แล้วก็ ทางฤาษีเนี่ย แม่เจอมันก็ถนัดใจเลยตอนที่ กำลัง อยู่ในฌานที่สามตอน ใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ
เจอมากๆเลยค่ะ แต่มาตอนนี้สิ
ต้อง
มันจะเห็นอะไรเลย
ตอนนี้เขาก็ต้องมา เนียนๆนะท่านแม่ก็ต้อง
นั่นสิคะ นั่นสิคะ
ค่อยๆ
ทำให้แม่เนียนจน ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร
มันเป็น มันเหมือนเป็นอุเบกขามันมีเฉยๆ เนี่ยค่ะ
<laughs> ค่อยๆ
อุเบกขาก็ไม่ใช่
ค่อยเป็นค่อยไปนะ
เนี่ย แม่ยังต้องเรียนอีกเยอะเลยแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานเนี่ยลูก
ค่อยๆค่อยๆเดินมาแล้วก็สังเกตนะคะ
ค่ะ ไม่ถนัดพูดไม่รู้ยังไง
ก็ไม่มีใครเก่งมา แต่แรกหรอกนะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แต่ความเข้าใจมันมีอยู่นะลูก
ความเข้าใจมีอยู่ค่ะอันนี้แต่เราต้องมาดูให้ชัดเนาะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
มาดูให้ชัด
เหมือนคนรู้ไม่ชัด แต่มันมีความเข้าใจ
เวลา
ค่ะ
ก็มีผลนะเวลาทำการละเราจะได้มีสติไม่หลงลืมนะคะ
ค่ะ
มีสติสัมปชัญญะนะ
ค่ะ
รู้จักสติปัฏฐานสี่ นะคะ
ค่ะ
แม่ค่อยๆทำไปค่ะแล้วก็พูดคุยกันทุกวันแหละนะคะ
ค่ะ ต้องสอนแม่ให้ชำนาญชำนาญ
ค่อยๆเป็น ค่อยเป็นค่อยไป
ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานเนี่ยนะคะ
ใช่
จตุตฌาน
ค่อยเป็นค่อยไปวันละนิดวันหน่อย
จตุตฌานก็ ไม่เป็นไร1 2 3เนี่ย
<laughs>
ยุ่ง
ไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ
นะค่ะ
สอนแม่นะ
ก็
สอนให้หนักๆหน่อย
<laughs> ค่ะ งั้นก็ไปพักผ่อนเถอะ
เอา ไม่เดียวตีเลยเอาไม่เดียวตีเลยสอนให้รู้จักจำ
เห็นว่า <laughs> ไม่เป็นไร ก็เห็นว่าไม่ค่อยสบายนะก็ไปพักผ่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะ
สาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุสวัสดีค่ะ
ธรรมะแล้วก็ชุ่มชื่นลูก
สาธุ
เป็นโสดขนาดหนึ่งอ่ะ
ดีแล้วค่ะ ใช่ใช่ธรรมโอสถเนาะของพระพุทธเจ้าเนาะ
ทำให้แม่รู้สึก หาย สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะ สาธุ
สวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ค่ะสาธุ
สาธุสาธุค่ะ